วันนี้มาเข้าสวนรอบค่ำจ้ะเพื่อนๆ มาเขย่าดอกอีกแล้ววันนี้ เขย่าเพลินเลยแบบนี้ กำลังเขย่าดีเลย นี่คือไม้ตะขอนะทุกคน นี่คือไม้เนาะ นี่คือไม้นี่ เขาเรียกไม้เกาดอก ต้องทำมือเบาๆ ใจเย็นๆ เนาะ ก็มีเพื่อนๆ ถามเข้ามาว่าทำไมต้องเขย่าพี่นัน ทำไมต้องเขย่าใช่ไหม เดี๋ยวจะตอบเนาะ เพราะว่าถ้าให้เขาร่วงหล่นเองเขาก็ร่วงนั่นแหละ แต่มันจะมีบางอันที่ว่าจะติดอยู่กับผลทุเรียนของเราใช่ไหม ถ้าลมพัดเขาก็ร่วงเองของเขาได้ แต่อาจจะร่วงไม่หมด ทีนี้ร่วงไม่หมดมันก็จะติดอยู่กับผลทุเรียนของเรา ทีนี้ก็จะทำให้เขาจะบีบตัว เขาจะบีบตัวรัดตัวกับผลทุเรียนของเรา ทีนี้ก็ เดี๋ยว ถ้าพูดแบบนี้อธิบายอาจจะไม่เข้าใจ เดี๋ยวจะต้องให้ดูรูปใกล้ๆ เนาะ เนี่ย แบบนี้เขาเรียกว่าเป็นหางแย้ใช่ไหม บางคนก็อาจจะไม่ได้ดูคลิปที่แม่นันอัดไว้ตั้งแต่แรกๆ เนาะ อันนี้คือจะอธิบายให้ฟังเนาะ อันนี้คือหมวกหรือว่าดอกเกสรของเขาเนาะ เขาร่วงแล้วเนาะ เนี่ย เราจะต้องเอาออกแบบนี้ให้หมด เนี่ย ถ้าเราไม่เอาออกลมพัดปกติธรรมดาอย่างเงี้ย มันก็จะร่วงของเขาเหมือนกัน แต่อาจจะร่วงไม่หมด อาจจะร่วงไม่หมด ทีนี้มันก็จะเกิดการแห้ง ถ้ามันร่วงไม่ทันเวลา มันก็จะบีบตัวกับผลทุเรียนของเรา ติดแห้งอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ทีนี้มันก็จะบีบติดอยู่กับผลทุเรียนของเราแบบเนี้ย ก็จะทำให้ลูกทุเรียนของเราอ่ะ รูปทรงบิดเบี้ยวไม่สวยงาม ถ้าหากว่าเราเอาไปขายก็ไม่ได้เกรด A เกรด B ก็จะได้ไซส์ที่ว่าเป็นหนอนลูกบิดเบี้ยวไม่สวย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลเอาใจใส่จ้ะเพื่อนๆ นี่อธิบายให้คนที่ถามมาเนาะ มีเพื่อนถามเข้ามาเนาะ คนที่รู้แล้วเราก็อย่าดราม่ากันเนาะ ก็อย่าบอกว่าพูดซ้ำซาก อธิบายซ้ำซาก ไม่ใช่เนาะ อันนี้คือเราตอบเพื่อนที่เขาถามเข้ามาใหม่เนาะ คนที่รู้แล้วก็เราอย่าว่ากัน นี่คือดอกที่เขาร่วงลงไปแล้วนะทุกคน เกสรที่เขาร่วงลงมา ถ้าหากว่ามันหนาหรือมันเยอะเกินไปบางส่วนเขาจะใช้วิธีการโกยออกนะเพื่อนๆ เพราะว่ากลัว ทำไมต้องโกย เพราะว่ากลัวมันจะมีความชื้นมากเกินไปไง ถ้าชื้นมากเกินไปก็ไม่ดีนะ ทุเรียนน่ะ ต้องคนที่ทำสวนทุเรียนเท่านั้นถึงจะเข้าใจเนาะ ถ้าคนที่ไม่ได้ทำสวนทุเรียนก็จะไม่เข้าใจเนาะ มันมีหลายขั้นตอนหลายวิธีการเนาะเพื่อนๆ เนี่ยเราจะเขย่าแบบนี้ใช้วิธีการใช้มือเบาๆ เนาะ อันไหนที่มันติดมันไม่ออกเราก็ใช้มือแกะออกเนาะ เนี่ยอย่างมันไม่ออกเราก็ต้องดึงออกเนาะ ก็จะทำแบบนี้เรื่อยๆ ทุกต้นเนาะ ทำทุกต้น มันก็ไม่ได้บาน แต่ช่วงนี้เริ่มจะบานเยอะแล้ว ช่วงนี้ก็คือเข้าสวนก็คือนี่แหละ ถ้ามันแห้งนานเกินไปมันก็จะไม่ออกนะทุกคน ถ้าแบบนี้มันก็ยังไม่ออก ยังไม่ถึงกำหนดเวลาของเขาเนาะ ตอนนี้ที่เราลงมาในสวนนี้มันก็เป็นเวลาบ่าย 4 โมงเย็นแล้วนะเพื่อนๆ นี่ เนี่ย ถ้าเอื้อมมือถึงก็จะใช้มือเอื้อมเนาะ แต่ถ้าว่าเอื้อมไม่ถึงก็ใช้ไม้เกานั่นแหละ ถ้าสุดปลายไม้ก็ใช้วิธีขึ้นจ้ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าดีมีสาระมีประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เนาะ แบ่งปันสำหรับมือใหม่ที่กำลังจะคิดว่า หรือว่ากำลังปลูกอยู่แต่ยังไม่รู้วิธีการขั้นตอนการดูแล ว่าทำแบบไหนยังไงก็เอาของแม่นันไปทำตามเป็นแนวทางได้เนาะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ บ๊ายบาย